ตลาดรถกม.1ทุกคน มาชมบรรยากาศตลาดรถ วันที่1เอ้ยไม่ใช่กม.1วันที่29เดือนพฤษภาคม นี่ด้านหลังนะคน ด้านหลังตลาดรถ ด้านข้างเป็น ร้านซ่อม รถอู่รถ ช่างแอร์อู่รถฝั่งนี้ครับอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายมือ
พอมันเลยตรงนั้นมามันก็พาจากรถ ไปถึงกันประตูนะ มันบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยอะไรไม่รู้กูไม่เลี้ยว มันก็บอกประตู จะถึงประตูทหารแต่ มันบอกให้เลี้ยวเข้าไปในซอยอะไร มันจะพาเข้าซอยรับเรื่อยเลย
ด้านหลังตลาดรถกม.1มาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับบรรยากาศตลาดรถกม.1วันที่29พฤษภาคม พบกันใหม่คลิปหน้า ครับ